สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องงานฝีมือ by หญิงหญิง วันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทาน เป็นรูปดอกพุดซ้อนตัวนี้นะคะ เป็นดอกพุดซ้อนที่กำลังผลิบาน สวยงาม น่ารัก แล้วก็ทำง่ายมากนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ ตัวนี้จะทำจากริบบิ้นกากเพชรใสของ ที ดับเบิลยู นะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สอง ลักษณะกลีบดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของด้านหลัง แบบนี้นะคะ เราจะเก็บเหรียญภายหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ สำหรับคลิปนี้จะใช้เป็นริบบิ้นของ ที ดับเบิลยู เป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ ข้อดีก็คือทำง่ายริบบิ้นไม่แตกหัก แล้วก็เราจะได้เหรียญโปรยทานที่มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น จากกากเพชรที่เป็นระยิบระยับนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นกรรไกรแล้วก็แหนบนะคะ เพื่อช่วยให้เราดึงเส้นริบบิ้นง่ายขึ้น แล้วก็จะมีเหรียญนะคะ เราสามารถใช้เป็นธนบัตรพับให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขนาด สามคูณสาม เซนติเมตรนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะใส่เป็นธนบัตรพับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะสอนวิธีพับให้ดูนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวเส้นละ ยี่สิบสอง นิ้ว แล้วก็จะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเพื่อให้ง่ายเวลาที่เราสอดเข้าช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะใช้ริบบิ้นสีที่มีความแตกต่างกันเพื่อให้ ฝึกทำได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะพับปลายทั้งสองด้านเข้าหากัน โดยให้ระยะปลาย ห่างกันอยู่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะคะ ตรงส่วนนี้วัดไว้แล้ว เนี่ยค่ะ ส่วนปลายห่างกันอยู่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพับ ให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำฐานสี่ โดยนำริบบิ้นขึ้นมาก่อน สองเส้นแรก โดยที่เราจะให้ ในการทำฐานสี่นะคะ เราจะให้เส้นที่เป็นด้านยาวอยู่ด้านบน ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ จะให้ด้านยาวอยู่ด้านบนทั้งสี่เส้น เดี๋ยวเรามาเริ่มทำฐานสี่กันนะคะ นำริบบิ้นขึ้นมาก่อนสองเส้น ให้ฝั่งซ้ายเป็นเส้นที่หนึ่ง ฝั่งขวาเส้นที่สองนะคะ ใช้เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ ต่อไปริบบิ้นเส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง อย่าลืมว่าเส้นที่เป็นด้านยาวให้อยู่ด้านบนทุกเส้นนะคะ และเส้นที่สี่นะคะ เส้นสุดท้ายเราจะใช้ปลาย สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ จากนั้นกางริบบิ้นออกนะคะ นำริบบิ้นเส้นที่สามล้วงเข้าไปค่ะ แล้วก็จะดึงทั้งสี่เส้นให้เข้ามุม เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ พอเราได้ฐานสีแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บเหรียญนะคะ โดยวางเหรียญในลักษณะแบบนี้ หรือถ้าเพื่อนๆจะเก็บเป็นธนบัตรที่พับไว้นะคะ ก็วางแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเก็บเป็นธนบัตรให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะวางในลักษณะนี้ สำหรับมือใหม่ก็แนะนำให้เป็นวางเหรียญไปก่อนนะคะ จะทำได้ง่ายขึ้น ต่อไปให้เรานำริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ วางลงมาด้านล่าง เส้นด้านขวามือวางไปที่ทางซ้ายมือ เส้นด้านล่างวางขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็เส้น สุดท้ายนะคะ เส้นที่สี่ เราจะสอดเข้าที่ช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงทั้งสี่เส้นให้แน่นนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อไปจะพลิกไปอีกด้านนะคะ เพื่อเก็บให้แน่นมากขึ้น เราจะนำริบบิ้นเส้นด้านบนฝั่งขวามือนะคะ สอดเข้าไปที่ช่องนี้ค่ะ เส้นสีแดง ดึงให้แน่นนะคะ ต่อไป เส้นสีแดงนะคะ สอดเข้าที่ช่องนี้ไปทาง ซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ เส้นสีม่วงสอด ไปด้านบน แล้วก็เส้นสีฟ้านะคะ สอดไปทางขวามือ ดึงทั้งสี่คู่ให้แน่นนะคะ เราก็จะได้สี่เส้นคู่แบบนี้ ต่อไปพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำเป็นกลีบดอกแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มช่วงตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น ให้เป็นเส้นด้านบนนะคะ ดึงลงมา แล้วก็พลิกไปที่ด้านหลัง ให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นแล้วก็วกเข้ามาสอดจากด้านนอกเข้าด้านในนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปหมุนค่ะ เส้นถัดไปเส้นนี้นะคะ เส้นสีแดง ดึงริบบิ้นลงมา พลิกไปที่ด้านหลังให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ ปลายริบบิ้นดึงไปแล้วก็วกกลับเข้ามา สอดจากด้านใน สอดจากด้านนอกเข้าด้านในนะคะ เราจะทำทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ทำครบทั้งสี่เส้น ตัวเส้นสุดท้ายจะเป็นเส้นที่อยู่ตรงกลางเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เราทำไปแล้ว เส้นนี้ ครบทั้งสี่มุมนะคะ บีบไว้นะคะ บีบล็อกไว้ทั้งสี่มุมให้แน่น จากนั้นเราก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อไปเราจะมาทำส่วนของกลีบดอกตรงนี้นะคะ กลีบดอกสี่กลีบด้านนอกตรงนี้ เราจะมาทำสี่เส้นด้านนอกนะคะ คือเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ ที่เราจะทำกลีบด้านนอก จับริบบิ้นบิดไปที่ด้านหลัง ลักษณะนี้นะคะ แล้วดึงริบบิ้นไปแล้วก็หมุนไปที่ด้านหลังหนึ่งรอบ ให้ได้ลักษณะกรวยคว่ำแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ปลายสอดเข้าที่ช่องนี้นะคะ จากด้านนอกแล้วก็เข้ามาด้านใน สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกข้างล่างเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะค่อยๆดึง ปรับให้เป็นกลีบ แบบนี้นะคะ ต่อไปหมุนริบบิ้นนะคะ ทำกลีบที่สอง คือเส้นด้านล่างเส้นนี้นะคะ บิดริบบิ้นไปที่ด้านหลัง ดึงเส้นริบบิ้นออกไป แล้วก็หมุนไปที่ด้านหลัง หนึ่งรอบแบบนี้ ปลายสอดเข้าที่ช่องนี้นะคะ กลีบต่อไป บิดริบบิ้นไปด้านหลัง หมุนหนึ่งรอบ ทำจนครบทั้งสี่เส้นนะคะ กลีบสุดท้าย แบบนี้นะคะ ครบทั้งสี่กลีบเรียบร้อยเราก็มาจัดตกแต่ง ให้กลีบทั้งสี่สวยงามมากขึ้นนะคะ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงปรับกลีบให้เข้าที่นะคะ แล้วก็มีความสวยมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยทั้งสี่กลีบด้านนอกนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเป็นสี่เส้นคู่แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของกลีบดอกชั้นใน เป็นดอกพุดที่กำลังแย้มบานตรงนี้นะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นมา เส้นที่อยู่ด้านตัวเรานะคะ ขึ้นมาแบบนี้เป็นคู่ที่หนึ่ง ต่อไปคู่ที่สองวางทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามวางทับคู่ที่สอง แล้วก็คู่ที่สี่นะคะ แล้วก็วางทับคู่ที่สาม ได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราจะหมุนริบบิ้นทั้งสี่คู่จากซ้ายไปขวา เพียงครึ่งรอบนะคะ หรือมาหมุนมาให้ถึงจุด เส้นสุดท้ายเส้นคู่ที่สี่เมื่อกี้นะคะ เราจะหมุนมาให้ถึงเพียง เส้นของ เส้นที่สี่ตัวนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ ต่อไปใช้นิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายมือนะคะ ประคองแล้วก็นิ้วชี้ประคอง ทุกเส้นไว้ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำกลีบดอก อันดับแรกก็คือเส้นแรกที่อยู่ด้านนอกสุด เราจะปล่อยออกไปก่อน ยังไม่ทำนะคะ เราจะมาทำในเส้นที่สอง ก็คือเส้นสีเขียวเส้นนี้ เราจะ จับริบบิ้นเส้นสีเขียวให้ปลายชี้ลงด้านล่างแบบนี้นะคะ ชี้เข้าหาตัวเราเอง แล้วก็สอดปลายริบบิ้นตัวนี้ เข้าใต้ ตรงนี้นะคะ ตรงช่องของ อ่า เส้น เส้นที่สี่เมื่อกี้นะคะ หรือว่าสีเขียวนะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไป ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดเราก็สามารถใช้แหนบช่วย ในการดึงนะคะ ตรงนี้เราก็ดึงเข้ามา เส้นแรกเราก็จะได้ริบบิ้นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สาม หมุนริบบิ้นเล็กน้อย เส้นที่สามคือเส้นนี้นะคะ เราก็จะปล่อย ออกไปเหมือนเดิม ต่อไปเราจะมาทำเส้นที่สี่ก็คือสีฟ้าเส้นนี้นะคะ จะวางปลายริบบิ้นลงมาหาตัวเองแบบนี้ จากนั้นเราก็จะสอดเข้าที่ช่อง ถัดมานะคะ เส้นสีฟ้าเส้นนี้ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ มันก็ค่อยๆดึง ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปหมุนริบบิ้นเล็กน้อย เส้นถัดมาปล่อยออกหนึ่งเส้น ปล่อยออกหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เส้นถัดมาก็คือเส้นสีม่วงนี้ เราก็จะมาสอดเข้าที่ช่องถัดมา ก็คือเส้นสีม่วงนะคะ ต่อไปหมุนริบบิ้น ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้น เส้นสีแดงนะคะ สอดเข้าที่ใต้ช่องเส้นสีแดง หลังจากที่เราทำทั้งสี่เส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นให้กลีบดอกเข้าที่ ให้พอดีแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อไปเราจะมาทำส่วนของกลีบดอกในรอบที่สองนะคะ ที่กำลังแย้มบานตรงส่วนนี้ ส่วนนี้นะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นเส้นที่เหลือที่เราวางเมื่อกี้นะคะ จับริบบิ้นเริ่มที่เส้นด้านบนก่อนนะคะ เป็นเส้นสีเขียวเส้นนี้ จับริบบิ้นแล้วก็ วางริบบิ้นให้ปลายชี้ลงด้านล่างนะคะ ให้ริบบิ้นคว่ำลงแบบนี้ จากนั้นเราจะสอดเข้าที่ช่อง นี้นะคะ เป็นเส้นสีเขียวเหมือนกัน สอดเข้าที่ใต้กลีบดอกตรงส่วนนี้ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะค่อยๆดึง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปกลีบต่อไปหมุนเล็กน้อย ต่อไปเส้นสีฟ้านะคะ บิดริบบิ้นลงแบบนี้ ปลายชี้ลงด้านล่างนะคะ แล้วก็สอดเข้าที่ ช่องตรงนี้ ช่องเส้นสีฟ้าเหมือนกันนะคะ ต่อไปหมุนริบบิ้น จับริบบิ้นให้ปลายชี้ลงด้านล่าง แล้วก็สอดเข้าที่ใต้กลีบดอก เส้นสุดท้าย เราก็จะได้กลีบดอกที่กำลังแย้มบานในลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆจัดดึงทีละกลีบให้เท่าๆกันนะคะเราก็จะได้ดอกพุดในลักษณะนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะพลิกไปที่ด้านหลังเพื่อเก็บเส้นริบบิ้นให้แน่นมากขึ้นนะคะ โดยการสอดเก็บอีกรอบนะคะ ตัดปลายทั้งสองเส้นให้เท่ากันเพื่อให้ง่ายเวลาที่เราสอดเข้าช่องนะคะ เราจะจับริบบิ้นเส้นคู่ด้านบนนะคะ สอดจากด้านบนลงด้านล่าง แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ เส้นต่อไปสอดจากด้านขวาไปทางด้านซ้าย สอดจากล่างขึ้นบน และคู่สุดท้ายนะคะ ดึงทั้งสี่เส้นให้แน่นนะคะ จากนั้นจะใช้เทปกาว เทปใสนะคะ แปะเพื่อให้ยึดเส้นริบบิ้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะตัดส่วนปลายที่เกินออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกพุดซ้อน สวยงามน่ารักแล้วก็ทำง่ายนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อรอรับชมคลิปทำเหรียญโปรยทานใหม่ๆในช่องงานฝีมือ by หญิงๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะมาพับธนบัตรให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใช้แทนเหรียญนะคะ เราจะใช้ธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย บาท หรือว่าใบละ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูวิธีการพับนะคะ เราจะแบ่ง ธนบัตรออกเป็นสามส่วนนะคะ ตามแนวยาว ลำดับแรกเราก็จะพับเข้ามาประมาณนี้นะคะ จะแบ่งเป็นสามส่วน ถ้าแบ่งลักษณะนี้ก็เส้นขอบก็จะประมาณอยู่ใต้เลขหนึ่งร้อยตรงนี้นะคะ แล้วก็พับเข้ามารีดให้เป็นรอยพับนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราจะ อ่า เราได้แนวยาวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับตามแนวยาวเข้าไป แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งตามแนวยาวแล้วก็คลี่ออก แล้วเราจะพับสามส่วนนะคะของครึ่ง ตัวนี้นะคะ เราจะพับแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันพับเข้ามาแล้วก็พับเข้าไปหาจุดกึ่งกลางนะคะ เราจะได้แบ่งเป็นสามส่วน แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนอีกครึ่งนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสามส่วนเหมือนกัน พับเข้ามา กะประมาณด้วยสายตาก็ได้นะคะ แล้วก็พับเข้ามา หาจุดกึ่งกลาง แล้วก็บีบไว้นะคะ จากนั้นเราจะพับสองส่วนนี้เข้าหากัน พับเข้าหากันแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะบีบให้เป็นรอยพับชัดเจนมากขึ้นจะได้แบนๆนะคะ จากนั้นเราจะใช้เทปกาวใสยึดตรงจุดนี้ไว้นะคะ นี่ เราก็จะได้ธนบัตรที่พับแทนการใช้เหรียญนะคะ